ว้าว คือแบบ โอ้ สุดยอด สวัสดีกับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกดแก้วอีกแล้ว เช่นเก่าเช่นเคยนะลูกพี่ พี เอฟ ซี ซึ่งสาวเกดแก้วได้ เห็นคลิปเนาะที่ว่าอ่ารถไฟฟ้าสีชมพูของเมืองไทยเปิดใช้บริการแล้วก็คือแบบทางนี่สวยงามแล้วก็รถไฟก็สะอาดแฮงเนาะพี่ เอฟ ซี ครั้งแรกที่ว่าได้เห็นคลิปวิดีโอตัวนี้นั่นเองเนาะคือแบบ อ่า สวยงามมากวิวเป็นทางเข้าเป็นอุโมงค์เนาะคือแบบสุดยอดมากเนาะเนาะ พี เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอตัวนี้ไปพร้อมๆกันเนาะว่า จะสวยงามส่ำใดและจะ หรูหราเป็นงามขนาดใดเนาะ พี เอฟ ซี ก่อนที่ไปรับชมก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปแล้วก็เจ้าของต้นฉบับเนาะที่ว่าเอาช่องของเพิ่นเผยเผยแพร่ไปรีแอคชั่นนั่นเองเนาะต้องขออนุญาตหลายๆเนาะเดี๋ยวไป พี เอฟ ซี เราไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอตัวนี้ไปพร้อมๆกันว่า คลิปตัวนี้จะมีความสวยงามรถไฟสีชมพูนี่แบบสวยส่ำใดเนาะเดี๋ยวไปติดตามเลย
ตอนนี้ก็มีผู้คนมาใช้บริการเยอะเลยละนะครับผมนี่เป็นวันแรกนะครับ
ว้าว คือแบบ
ระยะทางนะครับผมประมาณ
อู้
สามกิโลเมตรนะจากสถานี
สุดยอด
เมืองทองธานีอ่าเส้นนี้เป็นเส้นทางหลักนะครับผม
อืม ตายมาแล้วมาแล้ว โอ้โห รถไฟ สีชมพูอ่ะเพลงอย่างก็แซดสีชมพูนั่นเองเนาะ พี เอฟ ซี ว้าว สวย อืมปลา แบบ ทางอะ พี เอฟ ซี แบบ สวยมาก สวยงามสุดยอด อืม โอ้โห แบบวิวเบิ่งไกลๆก็แบบ คุณภาพแบบดีเด่นมากเนาะ อืมมาอีกแล้ว โอ้
เมืองท
ว้าว เข้าเป็นทางนุ่มเลยนั่นเองค่ะพี่ พี เอฟ ซี
สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีเมืองทองธานีสายสีชมพูนั่นเองนะครับผม
อืม
มาทุกคนคลิปนี้ก็เป็นวันแรกนะครับผมสำหรับ
สวยงามเนาะ
ส่วนต่อขยายนะครับผม สายสีชมพูไปยังเมืองทองธานีนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม
โอ้
ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันนี้
สายสีชมพ
วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมไปหาวันที่
ู
สิบหก มิถุนายนนะครับผม ทุกคนตอนนี้ก็มีผู้คนมาใช้บริการเยอะเลยละนะครับผมนี่เป็นวันแรก้นะครับ
โอ
ระยะทางนะครับผมประมาณ สาม กิโลเมตรนะจากสถานี เมืองทองธานีเส้นนี้เป็นเส้นทางหลักนะครับผม
ร้อนเรามาก
นะ คือจุดที่ศูนย์ยืนอยู่ในสถานีเมืองทองธานีเป็นเส้นทางหลักอยู่แล้วนะครับผมซึ่ง สถานีเป็นสถานีร่วมนะครับผมเส้นทางหลักกับส่วนต่อขยายนะครับไปเมืองทองธานี
โอ้โห
นะครับ ชานชาลานี้เป็นชานชาลาที่สามนะครับผมถ้า อ่าพี่ๆคนไหนนะที่ต้องการไปเมืองทองธานีทุกคน
สวยอ่ะ โอ้
ก็สามารถ อ่ามา ลงที่สถานีเมืองทองธานีนี้รถก็กำลังรอ
อือหือ
ผู้โดยสารนะครับผม ครับวันแรกเลยครับผม มาทุกคน
สถานที่มันสะอาด งามเนาะ
ถ้าเป็นสถานีใหม่นะสองสถานีทุกคนสถานี Impact เมืองทองธานีแล้วก็สถานีทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับผม มาแล้วเราขึ้นไป ชมภาพบรรยากาศกันนะครับผม นี่ก็เหมือนกันกับ สายหลักเลยแหละนะครับผม นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงเช้านะครับผม
โอ้
คลิปนี้ก็เป็นคลิปรีวิวแบบ ครั้งแรกนะครับผมแล้วก็จะมีหลายๆคลิปแบบตามมาอีกนะครับแล้วก็จะรีวิว สถานีใหม่นะครับผมอย่าง Impact เมืองทองธานีแล้วก็สถานีทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับผมส่วนก็จะแยกเป็น
คือแบบอ่า
เป็นคลิปเป็นคลิปนะครับผม
สะอาดแหงทางในเนาะสถานที่นะพี่พี
นะครับ
เอฟ ซี
ซึ่งอย่างที่บ้าไปนะครับผม สถานีเมืองทองธานีสาย เส้นหลักนะครับผม มันจะเป็นสถานีร่วมนะครับ
อืม
สายหลักสายหลักกับ สายส่วนต่อขยายนะครับผม ถ้าใครจะเดินทางไปเมืองทองธานีทุกคนก็ต้อง อ่าขึ้นมาชานชาลาที่สามนั่นเองนะครับ ไปเดี๋ยวเราไป ยืนอยู่ จุดด้านหน้าของ รถไฟ
โอ้ ว้าว
มาทุกคนตอนนี้รถไฟก็ออกจากสถานีเมืองทองธานีแล้วนะครับผมมุ่งหน้าไปยังสถานี Impact เมืองทองธานี
อืม
อืม
โอ
นี่ครับ
้แบบ
เดี๋ยวศูนย์จะแบบทำคลิป
สวยอะ
แบบชมวิวมุม้สูงนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับผม
โอ
อ่า
โห คือแบบ ถ่ายจากมุมที่สูงแบบสวยงาม
สงสัยน่าจะสัก ก่อนที่จะเข้ามาเลยนะครับผมมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
โอ้
ซึ่งรถไฟระบบโมโนเรลนี้ทุกคนมันจะสามารถแบบโค้งได้แบบ เยอะกว่ารถไฟแบบทั่วไปอย่าง บี ที เอส หรือว่า เอ็ม อาร์ ทีอีกนะครับผม
คือแบบสุดยอดอ่ะ
ความพิเศษของ แบบระบบโมโนเรลนะครับ ว้าวจุดนี้เป็นจุดโค้งแล้วก็จะแบบ ไต่ความสูงขึ้นเรื่อยๆทุกคน น่าจะไต่ความสูงขึ้นแบบข้ามทางด่วนครับ
สวยงาม อ้าว โอ้โห พี พี เอฟ ซี คือแบบอยากเห็นตัวจริงเลยเนาะ คือแบบ ว้าว สุดยอด อืม วิวได้ดีแฮงเนาะ ภาพบรรยากาศ
อิมแพคเมืองทองธานี อิมแพคเมืองทองธานี ประตูรถจะเปิดด้านขวา Doors will open on the right hand side of the train.
นะครับ ตอน นี้เราก็มาถึง Impact เมืองทองธานีแล้วนะครับผม หน้าสถานี เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็สามารถเดินเชื่อมเข้ากับ สถานที่ได้เลยทุกคนอย่างห้างนะครับผมหรือว่า
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้น
อาคารต่างๆนะครับเพราะว่ามี Skywalk
เออ
ชานชาลากับขบวนรถ
เดินเชื่อมอยู่แล้วนะครับผม
หลุดมือ
ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้ก็จะ
Attention, please mind the gap between train and platform.
พาทุกคนนั่งไปจนถึงสถานีสุดท้ายนะครับผมสถานีทะเลสาบเมืองทองธานีนั่นเองนะครับ
สถานีต่อไป สถานีปลายทาง ทะเลสาบเมืองทองธานี ผู้โดยสารโปรดท้ราบ
โอ
รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้
วิวคือบรรยากาศ
ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Next station, Lake Muang Thong Thani, Terminal Station. All passengers, please exit the train at this station. Thank you. ทะเลสาบเมืองทองธานี ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถขอบคุณค่ะ
ถึงแล้วครับผม
Lake เมืองทองธานี
สถานีทะเลสาบเมืองทองธานีครับ
All passengers, please exit the train at this station.
สถานีปลายทาง มีแค่สองสถานีนะ ครับผมสถานีใหม่มีแค่สองสถานีนะครับผม
Thank you. ประตูรถจะเปิดด้านขวา Doors will open on the right hand side of the train.
เป็นจั่งใดกันแน่เนาะพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมได้ติดตามนำกันก็คือแบบ รถไฟเขากำลังเปิดใช้บริการใหม่รถไฟ รถไฟ ไฟฟ้านั่นเองเนาะพี่ เอฟ ซี ซึ่งแบบ บรรยากาศก็สวยงามแรงเนาะแต่ละจุดแต่ละบ่อนคือแบบสะอาดสวยดีหรูหราเนาะพี่ เอฟ ซี คือแบบ สาวลาวเห็นแล้วก็อืมคิดอยาก ไปท่องเที่ยว ฝั่งไทยหรือว่าประเทศไทยนั่นเองเนาะโอ้โหแบบ ไปเบิ่งบรรยากาศก็คือแบบสวยงามแรงเนาะ โอ้โหแบบได้มีโอกาสก็อยากไปท่องไปเที่ยวฝั่งไทยแหล้วเนาะพี่ๆ เอฟ ซี คือแบบเมืองไทยนะสุดยอดความแบบตกแต่งไอเดียคือแบบงามแรงเลยเนาะโอ้โห สาวลาวเพิ่งเห็นครั้งแรกนี่เนาะพี่ๆ เอฟ ซี เนาะขอขอบใจที่ว่าติดตามและรับชมคลิปสาวเกดแก้วมาตลอดเด้อพี่ๆ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้สาวเกดแก้วก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้สาวลาวเด้อบ๊ายบาย